ว้าว มุมนี้สวยหมอกเต็มเลย
เมื่อกี้แดดออก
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 เฮ้ยพอหมอกหมอกมาแล้วสวยอะ ออกมาเป็นแบบนี้ สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะ เราอยู่กันที่รองเท้านาลีแอดดอยอินทนนท์นะคะ นู่นเฮ้ยเดินขึ้นดอยมาเหนื่อยมากทุกคน ดีไซน์ไปนู่นแล้ว อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า ในนี้จะมีอะไรบ้าง นี่ ข้างหน้ามีต้นซากุระ มีอะไรอีก
ห้องน้ำ ห้องน้ำ
นี่ ต้องเดินเข้าไปดูด้านในใช่ไหมเนี่ย อู้ ไหนนู่นกว้างมาก กล้วยไม้และเฟิร์น เข้าไปดูกันดีไซน์ ตอนนี้สิบโมงหรือยัง กี่โมงแล้ว สิบโมงสองนาทีนะคะ ทุกคนยังหนาวอยู่เลยนะดีไซน์เนาะ หนาวมาก เฮ้ย กล้วยไม้ กล้วยไม้สวย ดีไซน์นี่กล้วยไม้สวยมาก อ๋อ นี่ไงดีไซน์
รองเท้านารีอินทีนนท์ลาว
รองเท้านาร เนี่ย ดีไซน์มาดูสิ มันเป็นรองเท้าแบบไหน ดีไซน์มาดูดิ รองเท้านารีอินทนนท์ลาว นู่นนู่นนู่นเขามีป้าย มันเป็นรองเท้าแบบไหนเอออันนี้มันเหี่ยวแล้วนะเนี่ย รองเท้านารี คางกบคอแดง <laughs> ชื่อแต่อันนี้มันเหี่ยวแล้ว เขามีหลายสายพันธุ์ เฮ้ยอันนี้ทำอะไรอะทำไมเขาต้องครอบไว้อะ รองเท้านารีเหลืองเลย อันเนี้ยเหลืองเลย เขามีหลายสายพันธุ์ เฮ้ยอันเนี้ยสวยเนาะ ไปไปดูต่อมีอะไรอีก ว้าวดีไซน์จุดถ่ายรูปจุดเช็คอิน นี่ โอ้สวยนะนู่น ไปเดินไปดีไซน์จ๋าเดินไปทะลุไปทางนู้นได้ เฮ้ยเขาแบบว่า ตรงนู้นเป็นอะไรอ่ะเรือนเพาะชำอีกเหรอ เนี่ย เขียวดูเต็มเลยรองเท้านารีอ่ะ
ที่ขึ้นจาก ขอนไม้
เพื่อนแพงคืออันไหนอ่ะเพื่อนแพง
อืมแต่มันไม่มีดอก
เอื้องเงินดอยเอื้อง
อืม
นิ่มปักตัด นี่อันนี้รองเท้านารีอินทนนท์มันต่างจากอันเมื่อกี้ยังไงอะดิไซน์ต่างไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
เมื่อกี้รองเท้านารีลาวใช่ไหม
แต่สีไม่เหมือนกัน
เออ เย็นเราแยกความแตกต่างไม่ออก เยอะมากเลยอะ สวยอะนี่เต็มเลย
กลับ
ออกมาเป็นแบบนี้
ความชื้น
ไป ใช่ เย็นและชื้นมาก อากาศแถวนี้ ดู มีบ้านพักด้วยอ่ะ ไม่รู้บ้านเจ้าหน้าที่หรือว่าเป็นคาเฟ่หรือว่าเป็นอะไรไปดูดินู่นอ่ะ เดินขึ้นดอยอีกแล้ว หินก้อนเบ้อเร่อเลย เฮ้ยหินก้อนใหญ่ อ๋อ เป็นจุดชมวิว ว้าว มุมนี้สวย เพราะว่ามีต้นซากุระอยู่ตามขอบสระ นี่ลานตรงนี้สวยอะดีไซน์ดูดิ เพราะว่ามันมีสีชมพูของดอกซากุระนะ นี่สวยมากเลย ดูสิบโมงกว่าแล้วหมอกยังมีอยู่เลยอะ หมอกยังลงอยู่เลยนะคะทุกคน นี่เป็นลานกว้างๆแบบนี้ ให้ถ่ายรูปกับจุดชมวิว นี่เออสวย โอเค นี่ก็สำรวจนะยังไม่ทั่วแค่น่าจะประมาณ ไม่ถึงครึ่งเลยเนาะดีไซน์เนาะ
ออกมาแล้ว
แต่ว่าเออใช่หมอกมาแล้ว เราจะกลับกันแล้วเพราะว่ามันดูไม่ค่อยมีอะไรนะทุกคนนี่
เมื่อกี้ไม่มีเดี๋ยวนี้มาเต็มเลย
เฮ้ย เออ
เมื่อกี้แดดออก
หมอกเต็มเลย เมื่อกี้แดดออกเฮ้ยพอหมอกหมอกมาแล้วสวยอ่ะ
เมื่อกี้แดดออก
ดูดิ <laughs> โอเคป่ะเดี๋ยวเราจะไปที่อื่นกันต่อนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย